สวัสดีครับผมเขยท่าตูมวันนี้ขอเสนอเมนูปลาช่อนผัดฉ่านะครับผมหรือปลาช่อนผัดเผ็ดนั่นเอง แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ แต่ผมชอบเรียกปลาช่อนผัดเผ็ดนะครับผมขั้นตอนนี้ก็เอาปลาลงไปต้มนะครับ หรือลงไปลวกนะครับผมลวกพอให้มันสุกนะครับ ก็สุกเลยแหละครับผมตอนนี้ก็จะมาเตรียมเครื่องครับ มีใบมะกรูดพริกแล้วก็ ใบกะเพรานะครับผมพริกไทยอะไรเงี้ยครับผมกระชายครับผมแล้วก็มีมะเขือด้วยครับผมนี่ครับ นี่ครับผมจัดแต่งจานสวยๆขั้นตอนนี้ก็จะมี เอามาตำนะครับผมมีกระเทียมมีพริกมีตะไคร้นะครับผมจะตำรวมกันตำให้มันละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะใส่พวกพริกแกงเผ็ดลงไปครับผม ใส่เยอะๆหน่อยนะครับผมให้มันเผ็ดมันจะได้อร่อยมันจะได้ไม่คาวนะครับผมขั้นตอนนี้เราก็โขลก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  ให้มันละเอียดครับผม ละเอียดเลยอ่ะอันนี้ปลาเราสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาไว้ก่อนครับผมมาตัก มาพักไว้ครับดูครับ โอ้โหไม่ได้ดูเผลอแป๊บเดียวเกือบเละนะครับผมปลาเราปลาช่อนนะครับผม นี่ครับดูไข่ครับ น่ากินไหมครับผมถึงขั้นตอนการ ลงผัดแล้วนะครับผมใส่พริก กับกระเทียมกับอะไรลงไปนะครับผม คนๆให้มันเข้ากันนะครับผมขั้นตอนนี้คนไปเรื่อยให้มันหอมนะครับผม พอหอมเสร็จเราก็จะใส่พวกเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับผมกระชาย มะเขือพริกไทยใบมะกรูดแล้วก็พริกนะครับผมขั้นตอนนี้เราก็จะผัดคนให้มันเข้ากันดีนะครับผม ขั้นนี้ตอนนี้คนไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่น่าจะต้อง นะนี่ครับเพราะน่าจะทำเป็นกันหมดแล้วครับตอนนี้ หอมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยทำนะครับผม ขั้นตอนนี้มันจะหอมมากนะครับผมทีนี้เราก็จะใส่น้ำอะไรลงไปเรียบร้อยก็จะ ใส่นะครับผมนี่ขั้นตอนนี้จะคนๆไปก่อนนะครับ คนให้มันหอมเลยนะครับผมทีนี้เราก็จะใส่ปลาแล้วนะครับผม นี่ครับ เราเทใส่ลงอย่างนี้เลยนะครับผมเราจะไม่คนเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะว่าเนื้อปลามัน จะเละอยู่แล้วนะครับผมนี่ดูครับผมแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้ ให้มันเดือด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 อย่างเงี้ยครับผม มันเดือดเสร็จมันก็จะ ดูหอมมากครับผมกลิ่นแล้วแต่ใครจะปรุงนะครับผม ผมไม่ได้ถ่ายตอนปรุงให้ดูนะแล้วแต่คนชอบเลยครับผม นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะใส่ใบกะเพรานะครับผมพอปลาสุกแล้วมันเข้าเครื่องน้ำ ลดลงนิดนึงแล้วก็จะใส่พวกใบกะเพราแดงนะครับผมมันหอม ดูครับดูครับ หอมมากครับผมแล้วก็จะตักปลาขึ้นมานิดนึงพอมันสุกแล้วตักไม่ต้องตักแรงนะครับผมมันจะเละ นี่ครับดูไข่ปลาหน่อยนิดนึง ตัวนี้ผมจองแล้วครับ เมนูวันนี้เด็ดมากครับผมเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีสายดื่มสายเมาอย่าลืมจัดนะครับขอบคุณครับผม